วันนี้ผมพาแฟนมาแนะนำตัวกับแม่ คนนี้แค่พี่สะใภ้ ไม่ต้องไหว้ก็ได้ อยากจะขอเงินแม่สักก้อนหนึ่ง ถ้าได้กำไรนะ ผมจะให้แม่2 เท่าเลย
ได้เดี๋ยวแม่โอนให้
นี่มันพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
ฝนก็ไม่ได้อยากฟ้องนนท์นะแต่ฝนก็ไม่สบายใจอะ
ไอ้กัน หยุดเลยนะเว้ย
ครับ แม่ครับ สวัสดีครับ
อ่ะกัน วันนี้กลับบ้านมาหาแม่เหรอเนี่ย
ใช่ครับแม่ วันนี้ผมพาแฟนมาแนะนำตัวกับแม่ คนนี้แค่พี่สะใภ้ ไม่ต้องไหว้ก็ได้ แม่ครับ นี่ฟ้าแฟนผมเขาซื้อของมาฝากแม่เยอะแยะเลยครับ
ขอบใจมากนะลูกที่จริงไม่ต้องซื้อมาก็ได้แม่เกรงใจ
กันเขารักแม่มากเลยนะคะเขาชอบมาเล่าเรื่องแม่ให้ฟ้าฟังบ่อยๆค่ะ
แน่นอนสิครับผมเนี่ยรักแม่มากแล้วก็ดูแลแม่อย่างดีด้วยใช่ไหมแม่
ลูกแม่ก็ดูแลแม่ดีทุกคนนั่นแหละ
แต่ผมดูแลดีสุด
อ้าวนนท์กลับมาแล้วเหรอลูก
ใช่เหรอแม่ ผมเห็นบางคนไม่ค่อยเต็มใจดูแลแม่สักเท่าไหร่ ชอบเห็นว่าแม่เป็นภาระ
ฉันไม่เคยพูดแบบนั้น
ถึงไม่พูดก็แสดงออกแบบนั้นไม่ใช่หรือไง
แล้วทีแกคิดว่าดีเหรอ
อ้าว
เห็นมีแต่ปากทำไมทำอะไรให้แม่สักอย่างมันก็ไม่เคยทำประจบประแจงไปวันๆ
นี่พอพอพอ ทำไมนะพวกเราสองคนนี้เจอหน้ากันทีไรนี่ต้องทะเลาะกันกัดกันทุกทีเลยเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ทำไมไม่ซื้อผ้าเช็ดตัวผืนใหม่ให้แม่ ผืนนี้มันเก่ามากแล้วนะ
แกก็ซื้อดิ เห็นเดินเข้าออกห้างเป็นว่าเล่นไม่ใช่เหรอ ซื้อให้แม่บ้าง
แต่ฉันไม่ได้อยู่กับแม่ พี่สองคนก็จัดการดิ ผ้าเช็ดตัวผืนเดียวมันจะกี่บาทวะ
ถ้ามันไม่กี่บาทก็เอาเงินมา เดี๋ยวฉันไปซื้อให้
โอ้โหตัวเองเงินเดือนเป็นแสนๆน่าจะดูแลแม่ได้ดีกว่านี้หน่อยนะ
ทำไมทุกวันนี้ฉันดูแลแม่ไม่ดียังไงวะฮะ
นี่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 พอพอพอเลิกทะเลาะกันได้แล้วสองคนนี่ นนท์มีงานต้องไปทำต่อไม่ใช่เหรอไปทำงานไปลูกไป
งั้นเดี๋ยวฝนขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะคะ
แม่ครับ คือ เพื่อนผมเนี่ยแม่ มันชวนผมเปิดธุรกิจออนไลน์แม่ ผมอยากจะขอเงินแม่สักก้อนหนึ่ง ถ้าได้กำไรนะ ผมจะให้แม่2 เท่าเลยให้แม่คืน2 เท่าเลย
ว่าแล้ว ที่กลับมาบ้านเนี่ยคงไม่ได้มาเยี่ยมแม่อย่างเดียวแล้วสินะ ได้เดี๋ยวแม่โอนให้
จริงเหรอแม่ รักแม่ที่สุดเลยครับ นะครับ สวัสดีครับแม่ ที่รักครับ แจ็คอยู่กับแม่ไปก่อนนะเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อน นั่งครับ
เป็นไงบ้างหนูฟ้าสบายดีไหมลูก
เฮ้ย ได้ล้างห้องน้ำบ้างไหมเนี่ย พี่ฝน พี่ฝน
อะไรกัน
ได้ล้างห้องน้ำบ้างไหมโคตรสกปรกเลยถ้าแม่ลื่นล้มหัวแตกขึ้นมาทำไง
พี่ก็ทำความสะอาดทุกอาทิตย์นะกัน
กัน พี่ฝนเขาก็ดูแลแม่ดีตลอดนั่นแหละกันจะไปว่าเขาทำไมลูก
ดูแลดีอ่ะ มาแหกตาดูมันสกปรกขนาดไหน
มันไม่ได้สกปรกค่ะ สีพื้นมันถลอกเพราะทำความสะอาดบ่อย
นี่อะไร โอ้โห ซักแต่เสื้อผ้าตัวเอง แล้วเสื้อผ้าแม่จะให้แม่ซักเองเหรอ
อะไรที่แม่ทำเองได้แม่ก็ทำเองจะไปโยนให้พี่ฝนเขาทำคนเดียวได้ไงล่ะลูก
มันมาอาศัยอยู่บ้านเราก็ให้มันทำไปสิแม่ มาอยู่บ้านคนอื่นเนี่ยทำตัวดีๆหน่อยดิวะ
ฝน มีอะไรไปทำก็ไปทำเถอะลูกไป
ค่ะ
นี่มันพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
ฝนก็ไม่ได้อยากฟ้องนนท์นะ แต่ฝนก็ไม่สบายใจอะ เราทำดีทุกอย่าง แต่น้องคุณก็หาเรื่องไม่หยุด
ที่มันมาหาแม่เดือนละครั้ง มาทีไรก็มาขอเงิน ไม่รู้ว่าครั้งนี้ได้ไปกี่บาท
แต่ก็ดีแล้วล่ะค่ะ ที่กันเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วย ไม่งั้น ฝนก็คงอยู่ที่นี่ไม่ได้
ผมว่าผมทนมันไม่ไหวละ
กันคะ วันนี้เราไปซื้อของเยี่ยมแม่คุณกันดีไหมคะ
ไม่ต้องหรอกแค่ไปหาแม่แม่ก็ดีใจแล้ว
แต่คุณบอกว่าช่วงนี้แม่นอนไม่ค่อยหลับไม่ใช่เหรอคะเราไปซื้อของบำรุงให้แม่กันดีไหมคะ
ไม่ต้องหรอกฟ้าไอ้ของพวกนั้นนะพี่ชายผมมาจัดการอยู่แล้วไปงั้นเราไปกันเลย
ขอบใจมากนะลูก กินด้วยกันไหม
แม่ทานก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ต้องทานยา
จ้ะ
เดี๋ยว ไม่ทำข้าวไข่เจียวให้แม่กินเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าเลี้ยงดูแม่ให้อดอยากแบบนี้
หาเรื่องกันหรือเปล่า แล้วนี่ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ขนาดนี้แหละดูแกทำกับแม่ฉันสิ
นี่กัน หยุดหาเรื่องพี่ฝนเขาได้แล้ว
แม่ มันเลี้ยงดูแม่อดอยากขนาดนี้ยังจะเข้าข้างมันอีกเหรอ พวกแกคงกินหรูอยู่สบายใช่ไหม แล้วทำไมถึงปล่อยให้แม่กินกับข้าวบ้านๆแบบนี้เห็นแก่ตัวเกินไปไหมฮะตอบดิ ตอบมาตอบมาดิ ทำไมเห็นแก่ตัวขนาดนี้
ไอ้กัน หยุดเลยนะเว้ย
มึงต่อยกูทำไม
ก็มึงวอนเองนี่หว่าไอ้กัน
กูด่าเมียมึงแค่นี้มึงต่อยกูเลยเหรอกูปกป้องแม่อยู่ด้วย
มึงหุบปากไปเลย มึงไม่เคยรู้อะไรเลยมึงมาดูนี่มึงมานี่อะไรกูมานี่มึงมาดูนี่
ต่อยกูเลย
มึงดูนี่ห้องน้ำเนี่ยเมียกูเขาเป็นคนล้างประจำถ้ามึงคิดว่าไม่สะอาดอะมึงลองเอาหน้ามึงไปถูกับชักโครกดูไหม ฮะ แล้วเสื้อผ้า เมียกูก็เป็นคนซักให้แม่แต่หลายครั้งแม่เขาก็อยากซักเองเพราะเขาบอกว่ามันเป็นของใช้ส่วนตัว ข้าวของเครื่องใช้ในครัวก็เหมือนกันกูก็เป็นคนซื้อ เมียกูเขาก็ทำกับข้าวให้แม่กินทุกวันจนอิ่มแต่วันนี้แม่เขาอยากกินข้าวไข่เจียวไง
ใช่ ที่จริงวันนี้แม่จะเจียวกินเองด้วยซ้ำแต่ฝนเขาอยากทำให้ กัน แกไม่เคยรู้เลยว่าแม่กินอยู่ยังไง พี่นนท์กับพี่ฝนเนี่ยเขาดูแลแม่ตลอด หรือแม้กระทั่งฟ้าที่เพิ่งเจอกัน เขายังใส่ใจแม่มากกว่าแกที่เป็นลูกแม่ซะอีก
พอได้แล้วกัน
ฟ้า นี่ฟ้าจะเข้าข้างมันเหรอ ไม่เห็นเหรอพี่ชายผมมันสันดานเสียขนาดไหนอะ
แล้วคุณไม่รู้สันดานตัวเองเลยหรือไง
ฟ้า นี่ทุกคนลุมผมอะ ฮะผมทำเพื่อแม่นะ
ใช่ ฉันรักผู้ชายที่รักครอบครัว แต่รักแต่ปากแบบนี้ฉันก็ไม่เอา ฉันเห็นหลายครั้งแล้วที่ปากบอกว่ารักแม่นักรักแม่หนา แต่การกระทำอ่ะโคตรย้อนแย้งเลย
ฉันรู้ดี ว่าฉันมาอยู่ที่นี่ในฐานะอะไร แล้วคุณล่ะ เคยทำหน้าที่ตัวเองบ้างหรือเปล่า
ถ้าไม่คิดจะช่วย ก็หุบปากไปซะ หยุดกลางแล้วอย่าปากเก่งอีก
ฟ้าขอลาทุกคนตรงนี้เลยละกันนะคะ ส่วนกัน เราจบกันแค่นี้เถอะ
ฟ้าไม่นะฟ้าฟ้าฟ้า ฟ้า ฟ้า ฟ้า
ฝน พาแม่ขึ้นข้างบน
ฟ้า ฟังผมอธิบายก่อนฟ้าฟ้าเดี๋ยว
วันนี้เราจะไปกินอะไรกันดีครับ แม่อยากกินอะไร
ได้หมดลูก
ได้หมดนะยากแม่เลือกเถอะ
<laughs> ไปกินร้านไหนล่ะ
ร้านเดิมครับหน้าปากซอยครับ
พี่นนท์ เมื่อกี้ผมได้ยินว่า พี่กับพี่ฝนจะพาแม่ไปกินข้าวเหรอ ขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะที่ดูแลแม่อย่างดี
ไม่ต้องทำเป็นพูดดีหรอก มันดูออกว่ะว่าไม่จริงใจ
เอาเถอะเอาเถอะ ถือว่าเคลียร์กันแล้วนะ แล้วถ้ามีปัญหาอีกเนี่ยแม่หวังว่าแกจะไม่มาทำให้เสียบรรยากาศอีกนะกัน
ไม่แล้วครับแม่ ผมเข็ดแล้วครับ ผมขอโทษนะครับแม่ ที่ชอบทำตัวไม่ดี ขอโทษพี่ฝนด้วยครับ ที่ชอบพูดจาไม่ดีใส่ ขอโทษพี่ด้วยพี่นนท์ ที่ผมชอบหาเรื่อง ต่อไปนี้ผมจะช่วยดูแลแม่เองครับ
ก็ให้มันจริงอย่างที่พูด อย่าดีแต่ปากเหมือนเดิมอีกกันแล้วกัน
งั้นไปกินข้าวด้วยกันสิ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ผมอยู่ดูแลบ้านเอง
ถ้างั้นเราก็ไปกันเถอะลูกไป
รักกันไม่ใช่แค่พูด แต่ต้องแสดงออกด้วยการกระทำ คำพูดที่ไม่มีการลงมือทำย่อมไม่เกิดความหมาย ความรักแท้คือความรับผิดชอบใส่ใจกันในทุกวัน ครอบครัวจึงจะอบอุ่นและมั่นคง
หาเรื่องกันหรือเปล่า แล้วนี่ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
มันก็ต้องขนาดนี้แล้วดูแกทำกับแม่ฉันสิ
ฝนว่ะ <laughs> โฟะนี่โฟะเต็มปากเลย
มึงดูนี่ ห้องน้ำเนี่ยเมียกูเขาก็เป็นคนล้างประจำ ถ้ามึงคิดว่าไม่สะอาดอ่ะมึงลองเอาหน้ามึงไปถูชักโครกดูไหมฮะ
พอได้แล้วกัน
ฟ้า พี่ฟ้าเข้าข้างมันเหรอ เห็นหรือยังว่าพี่สาวอะไรล่ะ
คนสวยพี่สาวคนสวย
พี่ฟ้าเข้าข้างมันเหรอ เมื่อกี้ไม่เห็นเลยว่ามันสันดานเสียขนาดไหนอะ
เราคงไม่รู้สันดานตัวเองเลยหรือไง ขอโทษลิ้นแข็ง ฉันเห็นหลายครั้งแล้วที่ปากบอกว่ารักแม่นักรักแม่หนา แต่การกระทำอ่ะโคตรย้อนแย้งเลย
ฉันรู้ดี ว่าฉันมาอยู่ในที่นี่ มาอยู่ที่นี่ในฐานะอะไรขอโทษค่ะ
ย้อนแย้งสวิตนี่